สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งสำหรับบทความเรื่องเล่าจากแก้วกาแฟ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ ยกจิต ยกใจ ยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ค่ะสำหรับตอนนี้จะเป็นตอนความล้มเหลวไม่มีอยู่จริง ฉลองสิ รออะไร คลิปนี้จะทำให้คุณมีความเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับความล้มเหลว และเห็นความจริงในการใช้ชีวิต เพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไข ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา ผมเป็นโค้ชจูนจิตที่เขียนหนังสือได้ ผมเป็นทั้งสองสิ่งได้เพราะฝึกตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้น หากผมบอกตัวเองว่าต้องการชีวิตอิสระ ไม่ต้องตอกบัตรทำงาน แต่ที่ผมไม่เป็นอิสระจากความขี้เกียจ หวาดกลัว ไม่กล้าใช้ชีวิตแตกต่างจากเดิม สิ่งที่ผมต้องการแล้วพูดให้คนอื่นฟัง มันจะกลับกลายเป็นแค่คำพูดที่เลื่อนลอย พูดไปอย่างนั้นทั้งที่รู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อให้ได้ชีวิตอย่างนั้น ทุกครั้งที่พูดถึงสิ่งที่ต้องการ แล้วไม่ทำตามที่พูด ไม่แสวงหา คนพูดกำลังสร้างชีวิตตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาพูด ด้วยจิตใต้สำนึกที่รู้ความจริงว่าคนพูดต้องการอะไรจริงๆ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต มนุษย์ผู้ไม่เคยรู้เรื่องระบบจิตแห่งความสำเร็จ ส่วนใหญ่จะติดกับกับดักที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ติดอยู่กับความฝันที่เขาอยากจะเป็น อยากจะได้ อยากจะมี อยากจะครอบครอง ชีวิตเต็มไปด้วยคำว่าอยากจะ แต่ เช่น ฉันอยากจะทำสิ่งนี้นะ เชื่อว่าทำแล้วมันดีกับชีวิต จะได้เป็น แต่ตอนนี้ไม่มีเงิน สังเกตดูสิ คนที่พูดประโยคแบบนี้จนติดปาก มีใครบ้างที่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างสองอย่าง ให้มีเงินเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะได้ทำสิ่งที่บอกว่ามันดี ผมยังไม่เคยเจอนะครับ คนสำเร็จพูดน้อยเก็บความปรารถนาไว้ แต่เขาจะกลับมาตั้งคำถามกับตัวเอง เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ยังดูห่างไกลนั้นเกิดขึ้น คนสำเร็จคือนักแสวงหา ค้นคว้า ลงมือทำ ทดลองหาวิธีการล้ำเลิศ เพื่อได้ในสิ่งที่ปรารถนา นี่คือรูปแบบความสำเร็จที่คนส่วนใหญ่รู้ แต่ไม่มีกำลังจิตมากพอที่จะทำตามที่เขารู้ กำลังจิตก็เหมือนกล้ามเนื้อของร่างกาย มันโอบอุ้มกระดูกให้แข็งแรงและเคลื่อนไหวสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน นั่ง วิ่ง ทำกิจกรรมเหล่านี้บ่อยๆ กล้ามเนื้อก็เติบโต กระดูกก็แข็งแรงด้วย หากชีวิตนึกถึงความเบื่อหน่ายตลอดเวลา หงุดหงิดเสมอ เราจะนึกถึงแต่การนอนอยู่นิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลย เพราะทุกอย่างมันน่าเบื่อ เบื่อเพราะจิตไม่ตระหนักรู้ ตอนนี้คนทั้งโลกกำลังโปรแกรมตัวเองเชื่อมโยงกับชีวิตแบบไม่ต้องทำอะไรอีกเลยหลังจากสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อก่อนผมก็คิดอย่างนั้นนะ พอรู้ความจริงของชีวิต ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องไม่ต้องทำอะไรอีกเลย มันกลายเป็นเรื่องการใช้ชีวิตจนเราตระหนักรู้ว่าสูงสุดของการใช้ชีวิตคือความสุขสนุกเบิกบาน ทั้งขาขึ้นและขาลงในบางช่วงของชีวิต ตอนที่คุณล้มเหลวเป็นช่วงเวลาได้เจอมิตรแท้ ได้เจอความจริงที่ปกปิดตัวเองมาเนิ่นนาน ซึ่งไม่ยอมแก้ไขนิสัยแย่ๆ หรือหมกเม็ดไว้ ล้มเหลวเป็นช่วงเวลาสวยงามที่ชีวิตจะคลี่คลาย และก้าวสู่ความเบิกบานอย่างที่คนอื่นสงสัยว่า นี่เธอกำลังล้มเหลวนะ ทำไมดูชีวิตผ่อนคลายเหลือเกิน เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริงครับ มันเป็นช่วงเวลาทองที่คุณจะได้รู้ความจริงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวเอง ผู้คนและสถานการณ์รอบตัว เพียงกล้าที่จะรักตัวเองมากพอ ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความจริงนั้น คุณจะรู้ทันทีว่าใช้ชีวิตให้สำเร็จควรใช้ชีวิตอย่างไร ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต